โอเค เอานะครับ โอเค เอานะครับ สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่ใครผมนั่นจะเคย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่นเอ่อ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะฮะ ที่ผมเล่นกับพี่โมไปนั่นก็คือ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ดับเบิลยู ไอ เอ็น สิบ นั่นเอง อันนี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ย้ำอีกที ศูนย์จุดสิบเอ็ด ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็มาเข้าเซิร์ฟ เอ่อ ทุบเตียง นะครับผม แล้วก็บอกวิธีการเข้าเซิร์ฟนะฮะ อย่างแบบ แต่ผมไม่พิมพ์ให้ดูนะ แต่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่าเซิร์ฟเขียนยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเราไปดูชื่อเซิร์ฟกันเลยดีกว่าฮะ เนี่ย โอเค มาที่หน้าแรกนะครับผม มาเปิดนะฮะ เนี่ย กดที่ดินสอเนี่ย อ่า name ของเซิร์ฟนะ S J Z นะฮะ เอ่อ ไอ พี D เอ่อ น่าจะ D แหละ D W dot L D S G dot net N E T นะฮะ net หนึ่งเก้าหนึ่งสามสองฮะ โอเค จะให้ดูในอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค เมื่อกี้เสียงอะไรวะ เสียงน้ำเหรอ
เสียงน้ำมันทอด
โอเคครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟทุบเตียงเนาะ เซิร์ฟทุบเตียง เดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะสร้างเซิร์ฟตัวเองก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมพี่โม ตอนนี้ก็ cast อยู่บ้านพี่โมแหละ อืม ไม่มีอะไรมาก Wi-Fi มันเร็วไง ดูดิ เต็มขีดอะ ดูดิ เต็มขีดนะ เต็มขีดอะ คือแบบอยู่ใกล้กล่อง Wi-Fi มากเกินไปนะ ทำให้โทรศัพท์ระเบิดแตกนะ โอเค รหัสผ่านของนี่ก็จำไม่ได้ จำ จำไม่ได้ จำง่ายๆนะ ทับฮะ R E G I S T E อ้าว S นะ T E R เว้นนะผม <coughs> โอ้ย โอเคนะ จำไว้นะ ทับ R E G I S T E R อย่าเอารหัสตามผมนะ ห้ามนะ
โดเนทเอสคอร์สูงสุดเจ็ดร้อยอ่ะ
ถ้า ถ้าซ้ำนี่ผมจะไม่สามารถเข้าเล่นได้หรือไม่ก็ ผมอยู่แล้ว แล้วท่านผู้ชมมาใส่ เอ่อ ไอรหัสผมนี่ก็ บายบายนะ อ่ะ รหัสผมนะ หนึ่งแปดแปด หกหนึ่งรหัสในตำนานเลยทีเดียว โอเค <coughs> ให้มันขึ้นอะไรก็ได้อะ แล้วผมก็ไม่สนใจอะ เซิร์ฟยังเต็มอยู่นั่นเอง โอเค เซิร์ฟยังเต็มอยู่ก็เซิร์ฟนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับ part นี้ทุย ก็รอเซิร์ฟ แต่ กลัวที่ วิดีโอกำลังอัดอยู่แล้วมันเด้งนะสิ โอ้ย ตอนนี้เจ็บคอกับเจ็บหน้าอกมากฮะ เป็นไข้ ไข้หวัดใหญ่ มั้งนะ โอเค รอนะรอ อยู่ไหนมั่ง อืม อันนี้กี่คนหกคนเจ็ดคน สิบสามหกถ้าถ้าวิดีโอเด้งก็ บอกตัวลาเลย <coughs> นะฮะ บอกไม่ทันก็เด้งไปงั้นแหละ เนี่ย skin จุยกึดนะ อันนี้ skin พี่เวฟ <coughs> มีแต่คนลอกเลียนแบบ กันทั้งนั้นนะ แล้วคุณโมก็ใช้ skin เต้ เจ เค กับ skin พี่กัน ใช่ skin พี่กัน ช่างหัวแม่งเลย ถ้า ผม มีคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชม ดูฮะ คนไทยบินได้ คนไทยบินได้อะ ทำไมไม่บินล่ะ คนไทยบินได้โนเทพนะ
เดี๋ยวกินก่อน
อะไรเนี่ย กิ เข้า ชื่อจริงนี่ <coughs> ใครอะกิเข้าชื่อจริงวู้คนไทยบินได้ โอ้ยรอนาน อุ๊ย เห็นเซิร์ฟแล้ว I am the เห็นเซิร์ฟแล้ว โอ้ เออ เซอโอเค รีบเข้าครับผม โอเค จึ๊บ อ่า มาแล้ว โทรศัพท์จ้า โทรศัพท์
อ่านชื่อดิ อ่านชื่อแต่ไม่ต้องกดรับอ่านชื่อ
กู๊ดสะ สุวรรณอะไรสักอย่าง
พงสุวรรณ
<coughs> โอเค ไม่รับเหรอ
ปล่อยไว้งั้นแหละ
ฮะ
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
เพราะอะไรอ่ะ ทำไมถึงไม่รับ
ใครก็ไม่รู้รู้จัก
โอเคฮะ ปึ๊บ อุ๊ย ไม่ได้ ถ้าเสียงพี่โมเข้าก็ขออภัย หรือเสียงอื่นๆเข้าก็ขออภัยนะ คือหวังที่จะมาแคสคนเดียวนะ ไม่ได้ให้เสียงพี่โมเข้าหรอก เซอะ เอะ อึ๊บ ไม่ได้ โอเค เกมกำลังจะเริ่มในอีกสองหนึ่งเออมาแล้วนะฮะ เอาสวัสดีเพื่อน ตอนนี้ผมอยู่ทีมสีเขียว โอเค เดี๋ยวเราแลกอิฐก่อนเนาะ คลิปวิดีโอนี้ถ้าเด้งก็ขออภัยโดยแบบ ที่ยังไม่ได้ ลาก่อนนะฮะ โอเคเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กใช่ไหม ผมบอกอะไรไว้ ตรงนี้นะฮะ บอกอะไรไว้ โกง <laughs> โกง มันคือวิธีโกงอย่างถูกวิธีนะฮะ เออเอ้ย มีที่ขึ้นด้วย โกงอยู่ถูกวิธี เดี๋ยว อืม มาเอาอิฐโอเค อืม มีดาบไม่ต้องเนาะ เอา pickaxe ไม้ pickaxe level หนึ่งโอเค ตรงนี้ฮะ <coughs> โอ้ย คุณไม่ต้องไป ใช้อะไรวะ อ้อมเนี่ย ไม่ดาบเนี่ย คุณไม่ต้องไปหาเหล็กเจ็ดก้อนเพื่อมาแลก เอ่อ มีดาบเหล็กนะฮะ ผมจะทำให้ปัญหานั้นหมดไปเมื่อคุณไปแลกสติ๊กมาหนึ่ง แล้วให้คุณไปที่โต๊ะคราฟของด่านนี้ แล้วมันก็สุดยอด เห็นไหมฮะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย กูช่างโง่จริงๆ เนาะเพื่อนเนาะ โอเค กลับมาเล่นกันต่อ เมื่อกี้แบบ เงอะมา โอเค ต่อไป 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 นี่คือหลักสูตรเกมใน Minecraft พี อี สำหรับ ศูนย์จุดสิบเจ็ด จุดหนึ่ง ก็ คือผมไอ้นี่ไม่เป็นไง อัดคลิปเป็นแต่ ทิ้งลิงก์ใต้คลิปไม่เป็นนะสำหรับใครที่รู้ก็ แล้วใครที่ติดตามก็ โพสต์กันมาได้เนาะ โพสต์ fresh นะสำหรับใครที่เจอตัว ของผมในเอ่อเฟซก็ขอเสียใจด้วยเพราะนั่นไม่ใช่ผมนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าตัวปลอม <coughs> This is a ตุ๊ดนะฮะ ไม่ใช่ตุ๊ดนะ คนละอย่าง
บ้าสัญญายังกินของมันน่ะ
โอเค
ไม่หรอก
ดูดมา โอเคเนาะ เล็ก เก็บมาหนึ่งอัน ได้หกแล้ว
ไข่เต๊เกียร์น่ะพอลบ
อ่ามา
ถูกเนี่ยอยู่ลุมน่ะ
ทำให้บักกัน เอ่อ เนี่ย จากหกเป็นเจ็ดเนี่ย เด็กเทพนะ เรียกว่าเด็กเทพ
ยังมาได้เอาขี้แมวขวัง
ตรงนี้สามารถ enchant ได้ enchant ได้แต่ว่ามันไม่มี อะไรนะ lapis อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไฟมาจากไหนวะ ได้ไปติดไฟมาเหรอเพื่อน
ของแรง
ได้ไปติดไฟมาเหรอเพื่อน มันก็ต่อยตับเลยในมึงนี่ โอเค ตอนนี้ทีมสีแดง สีแดงอีก สีแดงล่มไปแล้ว แล้วเราจะทำจังได แล้วเราจะทำจังสัน ทำจังสีทำจังสันทำจังสันทำจังสัน ผมบอกนะ เวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่ต้องไปกด แล้วก็กดอย่างนี้นะฮะ แค่นี้นะ ใส่ให้แล้ว สังเกตตรงด้านขวาตรงนี้ อ่า มันจะใส่ให้แล้ว นะฮะ <coughs> ดูใหม่อีกครั้ง <coughs> ชุดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า วันนี้ก็แค่มาเล่นๆเฉยๆแหละ ไม่ ไม่หวังชนะอะไรหรอก
แกจะให้ฉันเท่าไหร่อ่ะ
แต่ part หน้านะ รับรอง part หน้านะ รับรอง โอเค ได้ยินชัดไหม อือหือ น้ำลาย น้ำลายเต็ม
เออไปซื้อ
เอื้อ เอื้อ <coughs> ใส่ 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 เฮ้ย อดใจเหล็กไม่ไหวแล้ว
สิบโล
อ่ำ หยุดนิ่งๆสักทีจะได้บ่ได้อือ อือ อือตีเพื่อน ผลักเพื่อนล้มเลย <coughs>
เขาสองใบเนาะแต่ถ้าเด็กของโลกเนาะ
เอ่อ นี่คือหลักสูตร ใส่ดีกว่า จงห่วงไม่
บอลลีนแน่ควรเอาไม้
โอเคมานะฮะ
กับโอนไปของ
<coughs> ไม่ ไม่ได้
ถ้าว่าผ้าเหลี่ยมไปสร้าง
เดี๋ยวมาเอานี้ก่อน เออหวัดดีเพื่อนหวัดดี หวัดดี ฉันไม่ให้ เข้าใจไหม ยะฮ่าฮ่าโกงเพื่อน อ๋อ เพื่อนกำลังแลกของ เอ็น พี ซี อยู่ โอเค เรามีอยู่เจ็ดก้อน รู้สึกจะทำอะไรดีๆได้ ทำอะไรดีๆได้สักอย่าง ออกมาเลยดาบเพชร เออไม่ใช่ดาบเพชรดิ สวัสดีเพื่อน เอ่อ <clears throat> ตรงนี้ก็จะมีทางลับเนาะ อืม ถ้าผมมี pickaxe แล้วก็ แล้วมันสามารถทุบได้แล้วก็ this is a กูรวย นะฮะ this is a รวยแน่นอน <coughs> ถ้า part นี้ก็มีเสียงแอะแฮะอะฮะก็ขอไปนะ คือ เอ้ย ไม่ใช่อะไรไปนึกว่าแต่ทีมสีเหลืองสีโทโททังไปทังทังโทสีโทโททัง คราวนี้ก็มาเล่นๆนะ ไม่ได้เอาเพชนะอะไรไปครอบครองนะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาเป็นทาซานนะฮะ <coughs> วู้ย ข้าคือทาซานเนี่ยฮ่าฮ่าเออ เจอเออเออเออ อะปะเจอเออ โอเคนะส่วนวันนี้ส่วน part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับแฟวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จด จด จดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอลาไปก่อน สวัสดีครับจุด